สวัสดีค่ะ ฟาร์มผักหลังบ้าน หลังจากที่เราเก็บผักเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างให้สะอาด แล้วค่อยเติมน้ำค่ะ เติมน้ำแล้วค่อยเติมสารอาหารแล้วก็ค่อยเอาลง เอาก้าที่ ตรงนั้นก้าอนุบาล ก้าอนุบาลที่รอจะลง นี่ค่ะ อนุบาลไว้แบบนี้ น้องเขาโตเต็มที่แล้วจะได้ลงจ้ะ อนุบาลไว้เอาน้ำใส่ในกล่องเสร็จเราก็จะเอาตรงนี้ใส่ในกล่องก็จะเร็วขึ้นค่ะ กล่องของเราทุกกล่องก็ต้องสะอาดจ้ะ แล้วก็ล้างถ้วยปลูกด้วย เพราะว่าการปลูกผักที่ใช้ซ้ำแล้วก็ไม่ล้างจะทำให้เชื้อโรคหมักหมม จะทำให้สิ่งสกปรกแบคทีเรียในสวนแพร่กระจายเติบโตเราจะเอาไม่อยู่แล้วเราก็จะได้ปิดสวนทำความสะอาด ปัญหานี้จะไม่เกิดถ้าเราทำแบบนี้ทุกขั้นตอนนี่จ้ะ เราก็จะมีผักเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปทุกวันยิ่งดีเนาะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นการทดสอบผักคะน้าก็ไม่ได้เชิงทดทดสอบเพราะว่าเราปลูกบ่อยอยู่ โอ้นี่ ใหญ่โต ยืดแล้วนี่นี่ กรีนโอ๊กจินเล่ทุกอย่าง สวยพร้อม พร้อมพร้อมที่จะปลูกจ้ะอันนี้ก็เป็นอนุบาลของเรา แถวนี้เราก็จะได้ล้างทำความสะอาด โอ้โหผัก <laughs> ผักผักโดนฝนโอ้โหเมื่อวานยังสวยอยู่เลยนะตรงหลังคาลงมาตรงนี้ ผักเราโดนฝน อันนี้จะเป็นกระหล่ำดอกจ้ะทุกคน กระหล่ำดอกนี่ ใช้เวลานานมาก ถ้ารอบนี้ก็จะไม่ปลูกถ้าปลูกคะน้าได้ขายไปแล้ว กระหล่ำดอกนี่ต้องรอรอเลยได้รอแล้วก็เลยต้องรอต่อไป ถ้าจะรื้อทิ้งมันก็จะเริ่มจะมีดอกแล้วก็เลยต้องรอ นี่จ้ะ รอรอรอเรา นี่จ้ะ รอน้องเขาเนาะ เนี่ยยังไม่ได้ นั่นเลยเป็นดอกช้าจริงๆบางทีต้นเขาอาจจะโอนเอ็นเนาะน้องเขาก็เลยไม่คิดว่าเขาก็เลยยังไม่พร้อมที่จะที่จะมีดอกถ้ามีดอกเขาก็จะกลัวว่าเขาจะต้นล้มอะไรประมาณนี้ ต้นไม่มั่นคง นี่จ้ะ พนักงานของเราเล่นเรียวไปด้วย เรียวก็เล่นค่ะ ต้องคอยเอาใบเหลืองๆข้างล่างเขาออก แบคทีเรียจะขึ้นมาสะสม รอนานมากเลย รอเห็นดอกกระหล่ำนี่ นานมากนี่ ใจร้อนแล้ว ถ้าใจร้อนปลูกไม่ได้ค่ะทุกคน แต่ต้นสวยมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ไอ้ผักกาด ผักกาดกวางตุ้งต้นขาว สวยมากเลยนี่ นี่ถ้าปลูกอันนี้ก็จะได้ขายแล้วนี่ นี่เสียดายเนาะ ถ้าปลูกอันนี้น่าจะโอเคกว่า นี่ได้กินไปแล้วนะเนี่ย ถ้าปลูกอันนี้ สวย อันนี้จะเอาออกแล้ว ต้นนี้จะเอาออก จะขยายออกห่างๆ เห็นไหม ต้นใหญ่แล้ว นี่ค่ะ กวางตุ้งต้นขาว น่าปลูกมากเลย ต้นขาว ปลูกง่ายด้วยนี่ทุกคน ก็ทีกัน เดี๋ยวจะเอาขยายออก ขยายออกจากให้เขากอใหญ่ๆ เห็นไหม ปลูกอันนี้น่าปลูก อันนี้น่าปลูกกว่ากระหล่ำดอก นี่จ้ะ ต้นอวบๆขาวๆ สวยมากเลย ไปแล้วฟาร์มผักหลังบ้านทำงานต่อจ้า สวัสดีจ้า